นักบุญเปาโล เตือนคริสตังของท่าน และเตือนเราวันนี้ว่า ข้าพเจ้าเคยบอกให้ท่านรู้หลายครั้งแล้ว บัดนี้ก็ขอบอกซ้ำด้วยน้ำตาอีกว่า หลายคน ประพฤติตนเป็นศัตรูกับไม้กางเขนของพระคริสตเจ้า ปลายทางของพวกเขาเหล่านี้ คือความพินาศ พระเจ้าของเขาทั้งหลายคือท้อง เขาอ้างความน่าละอายมาโอ้อวด เขาสนใจสิ่งของของโลก แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ในสวรรค์ ตลอด 2,000 ปี มนุษย์เรา ส่วนมากก็ยังทำความผิดเดิมๆ เขาไม่มีเป้าหมายคือเมืองสวรรค์ จึงเอาชีวิตนิรันดรมาแลกกับความสุขในโลกนี้ โลกนี้เขามีชีวิตอยู่ไม่ถึง100 ปี แต่โลกหน้า เขาต้องทรมานในไฟนิรันดร มันคุ้มไหม ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าเตือนศิษย์และเตือนเราให้รู้ว่า ในโลกของเราใบนี้ พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เป็นสัตว์ประเสริฐกว่าสรรพสัตว์ แต่มนุษย์แทนที่จะบริหารโลกด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม เขากลับใช้ความฉลาดแกมโกง ทำลายคนอื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม เขาคดโกงตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย จนถึงเรื่องใหญ่โต ไม่สนใจถึงความเดือดร้อนของคนอื่น และคิดว่าถ้าเขาไม่ถูกจับ เขาก็ลอยนวล แต่ช้าก่อน แม้มนุษย์ จะจับผิดเขาไม่ได้ แต่พระเจ้าเห็นทุกอย่าง